มาติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชากันแน่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศของรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ เพิ่นลงพื้นที่พนมดงรักค่ะ ขับเคลื่อนโครงการน้ำไหลไฟสว่างทางดี มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ พลโทอดุล บุญธรรมเจริญ ค่ะ รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เพื่อติดตามและขับเคลื่อนโครงการน้ำไหลไฟสว่าง ทางดีมีสัญญาณโทรศัพท์ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงกลาโหม ในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน และเสริมสร้างขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจของกำลังพลตามแนวชายแดน ในการนี้ค่ะ ทางคณะได้มอบซิมการ์ดจาก AIS ค่ะ เพื่อสนับสนุนการสื่อสารแก่กำลังพล ณ ฐานปฏิบัติการปราสาทตาควาย และฐานปฏิบัติการกลุ่มปราสาทตาเมือนทม ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี กองทัพภาคที่ 2 โดยมีพลตรีสมภพ ภารเวชนะคะ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี เป็นผู้แทนรับมอบ พร้อมด้วยนายวิสรุต พิสาร หัวหน้างานปฏิบัติการภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ AIS เข้าร่วมในภารกิจค่ะ ทั้งนี้ค่ะ กองกำลังสุรนารีนะคะ มีกำลังพลที่เพิ่นปฏิบัติราชการชายแดนสนาม และได้รับสิทธิการสนับสนุนด้านการสื่อสารรวมทั้งหมด 16,000 นาย ซึ่งจะซอยเพิ่มประสิทธิภาพในการติดต่อประสานงาน และก็การสั่งการในพื้นที่ปฏิบัติการจริง ทั้งนี้ค่ะ พลโทอดุลเปิ้นยังบอกว่าการสื่อสารถือเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจทหารแนวหน้า การเข้ามาสนับสนุนจากภาคเอกชนเทื่อนี้ บ่เพียงแต่เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเท่านั้น แต่ยังซอยสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพล พร้อมย้ำว่ากระทรวงกลาโหม มุ่งบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อซอยสนับสนุนภารกิจปกป้องอธิปไตยของประเทศอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ